สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีพามาเที่ยวสวนมะขาม มะขามยักษ์นะคะ พันสายพันธุ์ฝักดาบนะคะ เป็นสายพันธุ์ยักษ์ใหญ่เลยนะคะ แล้วก็วันนี้พี่ตีจะ มาเก็บไปทำเป็นมะขามแช่อิ่มนะคะ ไว้ทานเอง อ่าที่นี่เป็นสวนมะขามของคุณอาอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ มะขามที่ปลูกไว้เนี่ย เข้าสู่ปีที่สามแล้วอะค่ะ แล้วปีนี้ก็คือเขาเริ่มจะออกลูกให้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ขายนะคะ ก็เลย มาเก็บมาทำเป็นแปรรูป นะคะ แล้วก็ไว้ทานเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูว่าฝักเขาใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่ยักษ์เลยนะคะ ก็ ต้นมะขามที่ปลูกไว้เนี่ย จะเป็นการปลูกแบบ ปลูกพันธุ์ที่ซื้อมาเนี่ย จะเป็นแบบทาบกิ่งนะคะ ไม่ใช่แบบด้วยเมล็ดนะคะ เป็นการทาบกิ่งต้นเขาก็เลยใหญ่โตเลยนะคะ สามปีก็คือต้นสูงเลยนะคะ ดูด้านหลังพี่ตีนะคะ ต้นสูงด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีกำลังจะหาลูกอยู่อะ บางต้นเขาก็ยังไม่มีลูกนะ เป็นปีแรกที่เขาเริ่มออกฝักให้เรานะคะ ก็ถ้าตอนนี้ก็คือก็เหมือนเขาแบบเป็นยังยังเด็กอยู่เนาะกำลังแบบ เป็นแตกหนุ่มแตกสาวประมาณนี้นะคะ วันนี้แดดก็จะร้อนหน่อยเนาะ เพราะว่าพี่ตีออกมาก็ประมาณ นี่ก็ประมาณสิบโมงเช้าแล้วอ่ะ ก็มีแดด นี่พี่ตีเจอแล้ว บรรยากาศตอนนี้ก็จะมีแดดแรงนี่ค่ะ ดูให้แล้วพี่ตีให้ดู นี่นะคะ พันฝักดาบนะคะ เป็นฝักใหญ่เลยนะคะ ก็พี่ตีจะพามาเลือกว่าลูกขนาดไหนที่จะมาทำเป็นแบบแช่อิ่มนะคะ ก็เป็นการที่จะทำแช่อิ่ม ไว้ทานเองนะคะ อันนี้ เริ่มจะแก่แล้วนะคะ เหมาะมากที่จะทำแช่อิ่มนะ อันนี้คือยังยังไม่ฝักใหญ่เท่าไหร่นะคะ คุณอาบอกว่าต้องเว้น ไว้เยอะๆ เพราะว่าถ้าเราไว้ระยะที่ ห่างกันเยอะๆเนี่ย ต้นมะขามมาโดยธรรมชาติเขาชอบแบบแสงแดดนะคะ ชอบแบบ มีความแบบแล้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการทำความสะอาดบริเวณรอบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะง่ายด้วยนะคะ ต้นมะขามก็จะโตเร็วนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิต กับเราเยอะนะคะ คาดว่าปีหน้านี่ก็ได้ น่าจะเริ่มแบบ ให้เขามาเหมา ซื้อไปนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ แม่ค้าส่วนใหญ่ที่เขามารับซื้อไปเนี่ยเขาก็จะเอาไปเป็นมะขามแปรรูปนะคะ เป็นมะขามแช่อิ่มมะขามเชื่อมอย่างนี้นะคะ ที่ฮิตฮิตกันนะคะ แล้วก็ชอบทานกันแบบมากๆเลยก็จะเป็นมะขามแช่อิ่มนะคะ เป็นการแช่อิ่มแบบมะขามสดนะคะ สูตรในการแช่ก็ไม่ได้ยากนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะนำ ทิ้ง บอกรายละเอียดแล้วกันว่าวิธีการแช่อิ่มทำยังไงนะคะ แล้วก็ สรรพคุณของมะขามนะคะพี่ตีก็เคยกล่าวไว้นะคะครั้งที่แล้วนี้พี่ตีก็พาไปเที่ยวสวนมะขามหวานนะคะ แต่วันนี้ก็คือจะเป็นมะขามเปรี้ยวนะคะ เป็นมะขามเปรี้ยวฝักดาบนะคะ นี่เดี๋ยวพี่ตีเห็นละ นี่ วิธีการเก็บแล้วก็ ตัดเลย ซึ่งพี่ตี จะตัดให้เขาร่วงลงมาใส่ถัง ใช้ถังรองเพราะว่าข้างมือข้างนึงจับ จับกล้องอยู่ นี่ นี่ ฝักใหญ่ไหมคะฝักใหญ่มากเลยนะคะเป็นแบบ ฝักดาบเนาะเหมือนดาบเลยใช่ไหมคะ ฝักใหญ่มากนะคะใครชอบทานเปรี้ยวนี่ก็เอาลูกสดไปทำน้ำจิ้มแต่ว่าวันนี้พี่ตีก็เตรียมเตรียมพริกเกลือมาด้วยนะมาทำมาทานกับมะขามยักษ์นะคะเดี๋ยว สูตรนี้พี่ตีก็ น่าจะเปรี้ยวน่าดูนะคะเดี๋ยวจะ ทานให้ดูด้วยนะคะ ต้นนี้ต้นเล็กๆเองอะแต่ว่ามีลูกเยอะอยู่เดี๋ยวพี่ตีขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ มีเยอะอยู่ เอ้ย เป็นมะขามปีแรกแล้วก็รุ่นแรก เราไม่ต้องปีนขึ้นไปด้านบนเพราะว่ามันไม่ได้สูงมาก เยอะเยอะเยอะต้นนี้เยอะอยู่ นะคะ ชึบนี่ไง นี่แค่ต้นเดียวนะ เยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเตรียมถุง เอาถุงปุ๋ยมาใส่ สนุกสนุกชอบ ชอบชอบชอบ มันจะมีแตนหรือเปล่าวะ โอ้ต้นนี้ดกมาก ดกมากเลย นี่ค่ะ ดกมากเลย เราไม่ต้องปีนนะคะ เราแค่แบบ อ่า มือเราก็ยื้อถึงแล้ว มีน้องมดมาอยู่ด้วย นี่ เก็บไม่ยากเลยนะคะ ตัดแค่นี้นะคะ แล้วก็เอาไปแปรรูปได้เลยนะคะ เพราะว่าขนาดของมะขามเนี่ย ได้พอดีเลยในการทำแช่อิ่ม โอ้ ตรงนี้ยิ่งเยอะ ตรงนี้ค่ะ เยอะมาก นี่ ดกมากเลยช่อนี้กิ่งเนี้ย เป็นปีที่ไม่ได้บำรุงดูแลอะไรมากนะคะ ให้เขาแบบเติบโตเอง แต่ว่า เอ่อ เขาดก เนี่ยเนี่ยมันเป็น มันเป็นเหมือนดาบเลย เหมือนดาบมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าพันธุ์ฝักดาบนะ มะขามยักษ์ฝักดาบ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้ทำรอบหน้าด้วย แต่ว่าถ้าเราเก็บเกี่ยวไม่หมดก็เดี๋ยวจะเอาเป็นมะขามเปียกเนาะ เอาไว้ทำแบบพวกแกงส้มอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ชึบเยอะมากเลย เยอะมากมาก ดกมาก ต้นเนี้ย ดูสิ แค่นี้ก็เต็มถังแล้วเนี่ย เฮ้ยระวังลวดหนามนะ มีลวด นี่ค่ะ เก็บแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ ได้แบบขนาดนี้เลยอ่ะ เยอะมากๆ คือเราออกมาเก็บแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ มันฝักใหญ่ไง อันนี้ยัง ยัง ยังไม่ได้นะคะ ขนาดเขายังแบบ ยังเป็นมะขามอ่อนอยู่ เราก็จะปล่อยไว้นะคะ เอาไว้ทำรอบหน้านะคะ แต่นี้ทำได้แล้ว ขนาดเขาได้แล้วชึบเต็มแล้ว ทำยังไงดี เราก็พอใช่ไหมคะ อันนี้คือมันเป็นแบบพัน พี่ตีเก็บลูกอ่อนเข้ามานะ เนี่ย แล้ววันนี้พี่ตีก็ทำตำน้ำจิ้มน้ำจิ้มพริกเกลือมา แบบโหดๆ มันทำให้พี่ตีนึกถึงตอนเด็กๆนะคะ แบบ คือเวลาไปไล่มะขามเนี่ย ไปที่สวนมะขามอย่างเงี้ย พี่ตีก็จะมีแบบ มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีช่วงมะขามก็จะเป็นมะขามอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องล้าง เพราะว่ามะขามปลอดสาร มีฝุ่นแล้วก็นิดหน่อยแค่นั้นเอง เราจะกินแบบโหดๆให้ดู แอะ <laughs> แน่นอน <sighs> อร่อยมาก อือหือ ทำให้นึกถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะ ใครจะทานบ้าง ใครอยากทานบ้าง มาที่สวนได้เลยนะคะ อร่อยมาก ละมุนมาก ใครที่แบบง่วงนะ ช่วยได้เลยอ่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีพามาเดินเที่ยวเนาะแล้วก็พามาดูมะขาม มะขามเปรี้ยวนะคะ พันฝักดาบนะคะ เป็น ฝักใหญ่มากนะคะ ที่ เพชรบูรณ์เนี่ยเขาจะนิยมเอามาทำเป็นมะขามเชื่อม แช่อิ่มนะคะ แล้วก็วันนี้พี่ตีก็ เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดก็คือได้ทานมะขามสดกับพริกเกลือทำให้นึกถึงตอนสมัยเด็กๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองทานดูนะคะ มันแซ่บจริงๆนะคะ ยิ่งแบบอากาศ ช่วงนี้นะจะเข้าตอนน่าจะเป็น เข้าจะใกล้จะเที่ยงแล้วนะแดดก็จะแรงหน่อยนะคะ แต่ว่าอากาศมันก็โอเคอยู่นะ สวนที่นี่ก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้านนะคะ ก็เลย สะดวกในการมาแล้วก็มาเก็บมะขาม แล้วก็เดี๋ยวพี่ตีจะเอามะขามที่เก็บได้ จำนวนหนึ่งถังเนี่ยไปทำแปรรูปไว้ทานเองนะคะ แล้วก็เป็นการทำมะขาม แช่อิ่มครั้งแรกนะคะ ก็เดี๋ยวคุณอาจะช่วยสอนให้นะคะ ว่าวิธีการทำทำยังไงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตี ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะเอามะขามกลับไปที่บ้านนะคะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำแปรรูปนะคะ ค่ะก็ วันนี้นะคะก็พี่ตีก็ได้มาพามาเที่ยวแล้วเนาะมา ทั้งมะขามหวานแล้วก็มะขามเปรี้ยวนะคะ เอาไว้ คลิปต่อไปเนี่ยจะมีอะไรพาไปเที่ยวไปดู ที่สวนอะไรอีกก็ยังไงพี่ตีก็สำหรับใครที่มาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้เจอคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ให้ดูบรรยากาศ